สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการแนะนำวิธีการ ขายนักเตะ ที่เราไม่ต้องการให้ได้ในราคาที่ เรา พอใจนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรา ลองเข้าไปดู อันนี้ผมจะยกตัวอย่างที่เจมส์การ์ดเนอร์นะครับ กดเข้าไป ประกาศขายมันก่อนนะครับ ในราคาที่เราต้องการอย่างเช่นตอนนี้ค่าตัวของมันอยู่ที่ 40 ประมาณ 44 ล้านนะครับ เราก็อยากได้ประมาณสัก 60 60 นะครับ เราก็กด ไป โอเค กดไปนะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นนะครับ เราทำการ โอ้อันนี้เก็บไปแล้ว ทำการ offer to the club นะครับ offer ไป โดยวิธีการ offer เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา offer ราคาแบบ ราคาเต็มเลยให้มันจ่ายสดเลยเนี่ย ยากมากนะครับ ที่จะมีคนมาสนใจนักเตะแบบที่ เราแบบไม่ต้องการนะครับ หรือเป็นส่วนเกินของทีมนะครับ เราก็ตั้งไว้ที่0นะครับ แล้วก็ให้แบบมีการผ่อน เราตั้งผ่อนไว้นะครับ อันนี้ได้ในราคาที่เราต้องการนะครับ 60 ล้านปอนด์ ลอง offer ดูนะครับ คราวนี้จะมี ทีมที่มาสนใจไหมโอเค ลองดูนะครับ อันนี้กดอันนี้ไปก่อน โอเคเนี่ยครับ พอเรากดแล้วเนี่ย มันก็จะมีทีมที่แบบ มันต้องมีสักทีมเนี่ยครับ ที่แบบ ตอบรับข้อเสนอเรา ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราจ่ายเงินสดเนี่ย ทีมอย่างอาร์เซนอลหรือแบบรีดดิ้งอะไรเงี้ย เขาจ่ายไม่ได้ นะครับ ปุ๊บเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ เรียบร้อยนะครับ โอเคลองเอาไปใช้ดูนะครับ วิธีนี้ผมทำขายนักเตะได้หลายคนแล้วนะครับลองดูนะครับ สวัสดีครับ